วันนี้มาแนะนำนะคะ freshy bear spray นะคะ สเปรย์ปรับอากาศในรูปแบบของน้องหมีกดค่ะ ที่ลูกค้าจะต้องเลือกใช้เป็นตัว King Stella Freshy Bear Spray ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ตอบโจทย์ของลูกค้าเวลาอยากจะดับกลิ่น หรือว่าสร้างบริเวณความหอมนะคะ เฉพาะจุดโดยที่ไม่ต้องหาที่เก็บพวกกระป๋องสเปรย์ค่ะ ปกติแล้วอ่ะแต่ละบ้านอ่ะชอบใช้เป็นพวกสเปรย์เป็นกระป๋อง แล้วก็ต้องหาที่เก็บมุมไหนอยู่วางอยู่บนโต๊ะไหน แต่อันนี้ค่ะ สมมติว่าลูกค้ามีบริเวณพื้นที่ที่มีความอับชื้นนะคะ หรือจุดที่อยากสร้างความหอมเป็นจุดๆ ก็สามารถใช้ตัวน้อง King Stella Freshy Bear Spray ตัวนี้นะคะ ติดณจุดนั้นได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหาที่เก็บหรือว่าหาจุดวางตรงไหนนะคะ แปะณตัวผนังพื้นที่ที่เราต้องการสร้างความหอมเลย เช่น บริเวณห้องครัวนะคะ บริเวณห้องน้ำที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์บ่อยๆนะคะ แค่นี้ทุกครั้งที่เราต้องการใช้หรือว่าต้องการสร้างความหอมค่ะ ก็เพียงแค่กดตรงนี้กดตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถสร้างความหอมได้ถึง สองร้อยแปดสิบ ครั้งเลยค่ะ คุณสมบัติของ freshy bear Spray ตัวนี้นะคะ นอกจากจะมีความน่ารักปุ๊กปิ๊กนะคะ เห็นสีสันสดใสแบบนี้เด็กๆชอบเลยค่ะ แล้วก็กดง่ายนะคะ ไม่ต้องหาที่เก็บ ยังสามารถซื้อ refill นะคะ กลิ่นไหนเติมก็ได้นะคะ ซึ่งเรามีให้เลือกความหอมถึง สี่ กลิ่นด้วยกันนะคะ กลิ่นแรกจะเป็นกลิ่น Ozone Fresh นะคะ กลิ่นที่สองจะเป็นกลิ่น White Sakura ค่ะ กลิ่นที่สามกลิ่น Bubble Gum นะคะ อันนี้ทุกคนติดกลิ่นแน่นอนนะคะ เด็กๆชอบ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ชอบกลิ่นที่ปลุก energy นะคะ ดับกลิ่นอับได้ดีนะคะ กลิ่นสุดท้ายจะเป็นกลิ่นโซนเปรี้ยวนะคะ ก็คือกลิ่น citrus ค่ะ ซึ่งตัว freshy bear Spray ตัวนี้นะคะ ใช้ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ได้บ่อยตามต้องการ ไม่ได้เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะคะ กดง่ายเป็น dry spray ไม่สร้าง defect ต่อผนัง หรือว่ามีเม็ดหยดตามพื้นที่ที่บริเวณที่เราฉีดค่ะ วิธีการใช้นะคะ เพียงแค่แกะน้องหมีออกมานะคะ และเปิดฝาน้องหมีขึ้นนะคะ แล้วก็นำขวดตัว refill นะคะ ใส่เข้าไปด้านใน ปิดฝาลง สามารถกดใช้ได้ถึง สองร้อยแปดสิบ ครั้งค่ะ ด้านหลังจะมี ตัวเทปแบบนี้นะคะ พร้อมติดที่ผนังจุดไหนก็ได้ ห้องน้ำห้องครัว ติดเสร็จแล้วนะคะ ปิ๊บตัว freshy bear Spray นะคะ ถ้าเกิดซื้อไปเนี่ย ก็จะมีตัว refill ให้อยู่ภายในแพ็กเกจอยู่แล้วนะคะ มีทั้งสีส้มนะคะ ชมพู แล้วก็เฉดโทนฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีตามที่ชอบสีของน้องหมีได้เลยนะคะ กลิ่นที่แถมกับน้องหมีไปนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นเดียวกับโทนน้องหมีตอนแรกนะคะ ซื้อตัว citrus ก็จะได้น้องหมีสีส้มนะคะ ซื้อตัว Bubble Gum นะคะ หรือตัว White Sakura นะคะ ก็จะได้น้องหมีโทนสีชมพูนะคะ แต่ถ้าซื้อกลิ่น Ozone Fresh ก็จะได้น้องหมีสีฟ้าค่ะ ถ้าหมดแล้วหาซื้อกลิ่นไหนเป็น refill ก็ได้นะคะ เผื่อใครอยากได้ความแตกต่างหลากหลาย ก็ซื้อเปลี่ยนในน้องหมีของเราได้เลยค่ะ โดยที่จะได้ราคาคุ้มค่ากว่าค่ะ